สวัสดีค่ะ มาดูวิธีทำไข่ตุ๋นนะคะ เราจะตอกไข่ก่อน ตอกไข่ก่อนนะคะ ไข่สี่ฟองนะคะ ใช้น้ำสักครึ่งแก้วนะคะ แล้วก็รสดีค่ะ ซอสแม็กกี้ พริกไทย หม้อนึ่งนะคะ หม้อนึ่งนะคะ ให้หม้อมันเดือดแล้วก็วางไอ้ลงไปนะคะ วางชามเราลงไปนะคะ ใช้หม้อเดือดๆนะคะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ อย่าเอานึ่งนานนะคะ ประมาณนี้แหละ 20 นาทีนะ ถ้ามันยังไม่สุกนะ น่าจะไม่เกินนี้นะคะ 20 นาที โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ตุ๋น วันนี้ไข่ตุ๋นเราได้แล้วนะคะ เวลาเราจะทานนะคะ เราก็โรยนะคะ โรยกระเทียมที่เราเจียวนะคะ โรยนะคะ มันจะได้หอมๆและอร่อยนะคะ